สวัสดีครับจากสวนเกษตรคนรักอิสระครับ วันนี้เรามาอัปเดตทุเรียนหนึ่งปีสิบเดือน อันนี้ก็ อายุได้หนึ่งปีสิบเดือน ยอดอ่อนก็จะ แตกมาเรื่อยๆ วันนี้วันที่เก้าเมษายน อากาศก็ร้อนทีเดียว ช่วงนี้ยอดเขา เดินดีมาก เราพยายาม รดน้ำให้เขาเยอะๆ เพราะว่าช่วงนี้อากาศเขาร้อน เขาจะคายน้ำเยอะ เราช่วยด้วยการ รดน้ำให้เยอะกว่าเดิม อพอเรารดน้ำเยอะ แล้วก็ ใส่ปุ๋ยรดน้ำ ยอดเขาจะเดิน เดินเดินตลอดเวลาเลย ภายในสองภายในสามเดือนยอดเขาแตกมา สองรอบแล้ว ภายในสองเดือนตั้งแต่ นับวันดูว่า รอบใบอ่อนเขา รอบที่เขาแตกใบ ใช้ระยะเวลาเท่าไหร่ ตอนนี้ก็ รอบที่สาม เข้าสี่เดือนอันนี้ยอด ยอดเขาเริ่มแตกออกมาอีก ใบยอดเก่าเขา กำลังจะเพสลาด ยอดยอดอ่อนเขาก็เริ่มแตกมาอีกแล้ว อันนี้ก็เป็น ปุ๋ยมูลวัวหมัก เราหมักปุ๋ยมูลวัวแล้วก็พวก ปุ๋ย ผลไม้แล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเราจะรวมในนี้หมดเลย วันสองวันแล้วก็จะใช้ น้ำหมัก ราดไปรอบๆโคนแล้วก็ พร้อมๆกับรดน้ำ สองสามวันแล้วก็ราดทีหนึ่ง ตอนนี้ยอดอ่อนเขา แตกมาดีมาก เขาไม่ได้แตกยอดอ่อนอย่างเดียว แตกทั้งอ่อนทั้งแขนง ทุกต้น ทุกต้นก็จะเป็นอย่างนี้ ยอดอ่อนก็แทงมาก แทงเยอะมาก ออกทั้งยอดทั้งแขนง แต่ก่อนก็ไม่ได้แตกเยอะขนาดนี้ อาจจะ สาเหตุที่เราใช้ไอ้ ปุ๋ยน้ำหมักหรือเปล่าก็ไม่ไม่แน่ใจ แตกเยอะมากแตกแขนงออกเยอะมาก อาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่วันนี้แสงมันสะท้อนเยอะ ปกติ ยอดเขาก็จะเดิน เดินออกมาแต่ไม่ค่อยมีแขนงแต่แต่รอบนี้แขนงก็แตกเยอะมาก แตกทั้งยอดทั้งแขนง แตกทุกต้นเลย ต้นนี้ก็เหมือนกัน ทั้งยอดทั้งแขนงแทงมาตลอดเลย ไม่รู้มันออกเยอะไปหรือเปล่า อาจจะไม่ชัดเท่าไหร่มันย้อนแสง นี่เราก็มาอัปเดตให้ดูครับ ทั้งยอดทั้งแขนง ต้นนี้ก็เพิ่งจะเริ่ม จะกำลังจะเข้าเพสลาด อันนี้ก็แตกเยอะ พอใบเริ่มเพสลาด ปลายยอดก็เริ่มแทงมาต่อ เพราะส่วนมากเขาจะเป็นอย่างนี้หมดเลย โอเคครับจากสวนเกษตรคนรักอิสระครับขอบคุณที่ รับชมครับสวัสดีครับ